หัวร้อน
โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมมาร์ค
รอน้องมาปลุกผมมาอยู่
โอ้ย
สามเฮ้ย
<laughs> อุ๊ยทุทุเรศสัตว์อะไอ้เหี้ยรอน้องมาปลุกผมไอ้เหี้ย
พี่ชายทำอะไรครับพี่ชาย
ไปขายยังอ่ะพ่อหนุ่มหัวเขียว
อ๋อโยกไปพี่
นี่เป็นไง ตึงพี่ตึงตึงตึง
โทษที ไปนะเด้อไว้เจอกันเด้อ
ไปไปไปไหนไปกันเว้ย
ไปโชคไปโชคเอาจะไปด้วยเหรอ
เอ้ยหยอกหยอกไอ้เหี้ยมันก็เอาจริงเนาะ
<laughs> สูตรสีชมพูมันเอาเรื่องวะคนดู เมื่อกี้ผมเปิดยังไม่เสร็จเลยโอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมมาร์ค สามเค นะครับผมขวัญใจสอนอ ONTOP ชาว วันนี้ก็อยู่ อยู่กับ สามเค กับการทำ เคผงเคนม แล้วก็สวนไปทีนึง นะครับ โอ้สมอง เขาเป็นไรปะเนาะ เราดีไปทีนึง โย่พี่ชาย
ขอโทษครับ
รถเออันนี้มากเลยอะเมื่อกี้
อะไรนะครับ
รถอันนี้มากเลยเมื่อกี้ของพี่อะ
ใช่ใช่ครับ
โทษโทษทีนะครับ
เพิ่งเป็นเมื่อกี้ครับโทษโทษทีครับ
โทษทีครับโทษทีโทษที ก็รอผมไปซะแล้วครับคนดู ดอกแรกผมก็ไปเจิมไป ร้อยเอ้ยไม่ใช่ร้อยถึงหกสิบโลคันเมื่อกี้เลย ก็สไตล์เดิมนะครับทำแบบเรียบๆง่ายๆสำหรับสไตล์ผมอะสไตล์สามเคเฮ้ยกระบะซิ่งใครวะเนี่ย ส่งเอวะเนี่ย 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 ก็อยู่กับผม สามเค คนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนงานบ้าง ก็ชิวๆนะผมว่าแบบไม่จำเป็นต้องแบบ เอ๋ไหนล่ะเงินดำอ่ะนี่เงินดำได้มาร้อยหนึ่งนะฮะ ก็ มันจะ work หรือเปล่าวะ ถ้าเนี้ยผมว่าน่าจะโอเคอยู่มั้ง เดี๋ยว รถจะพังไปเนี่ยเมื่อกี้ต่อก่อนที่ผมจะไปทำเนี่ย จี ที บี คันนึงหนีตำรวจมาชนผมโคตรแรงอ่ะปั๊มกระเด็นเลย เดี๋ยวไปรอดูกันตอนนี้ตำรวจก็ไม่เยอะครับผมยี่สิบสามคนช่างสิบเจ็ดหมอสิบสองนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะผมว่าก็ไม่เท่าไหร่ เมื่อกี้ทำไมมันไม่มันไม่มาไล่มันต้องไล่ดิปกติต้องไล่ดิตำรวจตั้งยี่สิบสามคนมันต้อง ยี่สิบสามคนขี่ยี่สิบคันก็ยี่สิบคันเลยนะแต่ปกติส่วนมากตำรวจจะขี่ไปด้วยกัน จะชอบไปด้วยกันมากกว่า ถ้าขายถ้าขายแถวๆตรงนี้จะเป็นไงวะ เห็นไหมมันไม่มีมันมันมันไม่มีนี่แหละ ผมผมล็อกผมล็อกไว้ น่าจะได้อยู่มั้งรอบนี้เดี๋ยวรอดูว่าอันนี้เปล่า ปักกี้ใครวะเนี่ย ข้างหน้ามีไหม โอเค ตอนนี้ผมจะหนีไปฝั่งไหนดีวะคอนโด ผมรู้แล้วไปฝั่งไหนฝั่งนี้แหละ อ๋อข้างบนไปเหินหนีอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมทำสเต็ปให้ดู เฮ้ย เขาเรียกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้กินอาหารไอ้เหี้ยจะตุย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วอย่าเจ็กนะ ไม่นะไม่นะโอ้โหเจ็ก มันไหลแล้ว อาหาร โยกยาวๆเลยครับ ดูยินเสียงอะไรปะ <laughs> หยุดมาแล้วคุณดู มันเห็นป่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาว่ะเอาว่ะ สามเค มันเอาแน่ เฮ้ยทำไมรถตำรวจมันแรงจังวะ ดูดิ โหรถตำรวจเด้งมากเลย รถตำรวจเด้งมากเลยนะคุณดู ผมกับมันอะคนละแบบกัน อุ้ย <laughs> เมื่อกี้ผมทำอะไรอะก็ดูงง ไม่ไม่ผมทำอะไรเมื่อกี้ ไม่ผมทำอะไรเมื่อกี้นี่เหินอะไรน่ะ คือแบบจะทำเหมือนจะทำเหมือนคนตึงไงแต่ทำไม่ได้อันนี้ก็งง เฮ้ยเอ้า สวยแล้ว ตำรวจตำรวจอย่าเพิ่งตำรวจ อ๋อตำรวจมันติดอะไรอ่ะอ้ายิงไม่โดน อ้ากูเกมกูเกมกูเกม โอ้โห ไปแล้วแหละกู โอ้โห
ไปจับไปจับ ขออนุญาตอุ้มนะครับพี่ชาย
ได้ได้ครับได้อุ้มไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแคส แคสนี้
โอ้โหมันชนอะไรวะไหนวะไอ
มันมีไอ้นี่ไงเป่าเหลืองอ่ะตรงเนี้ย
เออเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ย
ของของช่างอ่ะไอ้เหี้ย
โอ
ผมผมโคตรรำคาญเลย
้ ไม่งั้นไม่เกมหรอกอะไรวะโอ้
เนี่ยผมไม่อยากขับมาตรงนี้เท่าไหร่เลยเอาจริง
โคตรน่าเบื่อเมื่อกี้ยังไม่เกมไม่เกมเดี๋ยวขี่ไปดูดิขี่ไปดูดิขี่ไปดูดิ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
ไหนไหนไปดูดิมันผมชนอะไรตีลังกาเลยนี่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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะมันเป็นของช่างอ่ะ
อ้าว โห
ไอ้เหี้ยโคตรน่าเกลียดอ่ะมาตั้งตรงนี้อ่ะ
ไม่ไหวเลยอ่ะ
ที่จริงก็น่าจะเอาไปนอกเมืองเนาะเอาจริงอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ โอ้โหจริง อะไรวะเมื่อกี้
ผมเห็นพี่ชายตีลังกาเลย
จริงตีลังกาจนเต็มๆเลยผมนึกว่ามันเป็น
<laughs>
ถ้าผมไปกินเบียร์ด้วยนะพี่พี่ของพี่เอา
อะไรไง ไม่ไม่คือปกติมันไม่มีไงถูกไหม
ได้ครับน้อง ใช่ใช่ใช่
ปกติมันไม่มี โอ้โหคนดูผมเกม
ไม่มีอะไรอ่ะพี่
ไม่มันมีนานแล้วพี่ชายมันเป็นไอ้นี่อ่ะ
ไอที่เก็บของช่าง
ของ ของช่างใช่อะ
ผมผมหนีไปหลายรอบแล้วไม่ไม่เคยชนแต่เมื่อกี้ไป
เออ เมื่อกี้ดวงไม่ดีอ่ะดิ
แหมเอ้ยพังเลย
เกิดต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
ถ้ารถไม่ถ้ารถไม่พังก็น่าจะรอดอยู่เมื่อกี้เนี่ย
รอดรอด
แต่ไปเหินแรกก็ไปเหินชนข้างตึกโอ้สภาพ แต่ละเหิน
เอาไหวเอาไหวพี่ชาย
พี่ชายซื้อแต่งเต็มปะเนี่ย
แต่งเต็มครับแต่งเต็มเต็มเลย
เต็มเต็มมาพี่
กี่บาทครับพี่
ผมซื้อมาห้าพันกว่าบาทครับ
อ๋อ
ตอนนั้นผมยังเป็นประชาชนผมเก็บซื้อไอซีอะทีสิบอะ
โอ้สี่แสนเลยนะ
ใช่
แต่ว่าแรงอยู่นะมันออกเอาง่ายก็แรงอยู่อะแต่
มันเอามันออกตัวแรงอะ
ใช่แรงแรงอยู่ตำรวจตามไม่ทันแต่ว่าถ้าแบบขับแบบเมื่อกี้ก็เกมอะ
ใช่
ไม่ไหวเลย
อ่า เดี๋ยวค่อยค่อยเล่นกันใหม่พี่ชาย
คนดู อ่ะได้ได้ได้เจอแต่แต่ว่าตำรวจเยอะไปนะ
ได้ครับ เดี๋ยวดิเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไปแล้วมันส่วนใหญ่มันเข้ามาแอคกัน
ใช่แล้วถ้าเข้ามาแบบโคตรเยอะนะแต่หลังๆมาจะลดลงลดลงเลย
สวัสดีครับผมเจ้าหน้าที่ซูมแพ้คนตัวนะ
ครับผมจำมาได้ครับ
พี่ชายมีเคนมผงกับหลบหนีเป็นหกร้อยสิบห้านาทีนะครับขออนุญาตใส่บินครับ
ครับครับครับจำมาได้ครับ <sighs> ตำรวจสนอัพทาวน์บางคนก็พูดดีบางคนก็ไม่ดีนะครับผมถ้าเจอคนดีก็แบบนี้แหละครับถ้าเจอคนดีก็ดีครับครับผม
ขออนุญาตเจลครับ
ชื่อแปลกๆมาขึ้นนะพี่เนาะ
เอ้ย
<laughs>
ปีด้วย
ไม่ไหวเลย โอเคครับผม
โดนกี่คัน
ใช่ใช่ตอนผมโดนไล่คันเดียว ผมผมไปชนไอ้ที่ซ่อมของช่างอ่ะไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้วางอยู่ข้างริมน้ำอ่ะเออข้างไงร่องน้ำแล้วผมชนพังเลย
อ๋อ
ชนปุ่มกระเด็นแบบหมุนเลยอ่ะพี่
คันอ่ะ
ใช่ของช่างมันเป็นของช่างมันเป็นที่ซ่อมอุปกรณ์ของช่างมันมันแข็งอ่ะ ผมชนตั้มเดียวพังเลยรถอ่ะ
เรื่องอะนะ
ใช่ใช่เหลืองๆอ่ะไม่รู้อะไร ตำรวจมันยังพูดเลยโหพี่ผมนึกว่าพี่เห็นนะทีแรกกันบอกเงี้ย เห็นก็บ้าแล้วไอ้เหี้ยกูใส่ตั้มเลย <laughs> พี่พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมมา
โอเคโอเค
โอเคครับผมคนดู ก็ตามสไตล์ครับผม สาม เค แห่งเมือง OnTop Town ก็ได้สิ้นลายลงไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ฝากช่องด้วยนะครับผมใครที่ชอบผมและเอ็นดูผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปเมื่อกี้นี่ผมไปพลาดตรงที่ผมชนนั้นกับเหินแรกมาเลยพลาดมาเลยมันในนี้ปกติไม่เกมไว้ผมเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ